ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กับอีกหนึ่งหนุ่มหน้าใสหนึ่งในผู้เข้ารอบ ยี่สิบสี่ คนสุดท้ายของแบรนด์ Admission Reality ปี เจ็ด นะคะ เป็นใครเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อนายกิตตินันท์ ศิริมหานะครับ ชื่อเล่นชื่อเต้ยครับผม ตอนนี้ศึกษาอยู่มัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ โรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ครับผม
ออดิชั่นครั้งนี้เล่นกีตาร์ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เล่นเพลงอะไรครับ
อ่าเป็นเมดเล่ครับ เพลงขอกับขัดใจครับ ครับ ไม่อยากจะขอให้เวลานี้เป็นของเรา ไม่อยากจะถามว่าเราจะเหมือนเดิมได้ไหม แค่อยากให้รู้ที่ผ่านมานั้น ฉันคิดถึงเธอสุดหัวใจ ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ว่าใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป ผมครับ ที่ผมเลือกคือวิศวะไฟฟ้าครับ คือตอนม สามเนี่ยมันมีเรียนฟิสิกส์ซึ่งเป็นเรื่องไฟฟ้า ซึ่งผมก็ชอบมากแบบว่าเรียนแล้วรู้สึก happy ครับ เรามีความสุขเราไม่ง่วง แล้วก็ม สามผมได้มีโอกาสไปสอบที่โรงเรียนเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ของภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าเหมือนกันครับ แล้วก็สอบได้แต่ว่าทีนี้พ่อไม่ให้เรียน พ่อบอกว่าอยากให้แบบอยู่ในรั้วมัธยมต่อไปอีกสามปีก่อน ตอนนี้สามปีผ่านไปผมก็ยังยืนในคำเดิมว่าอยากเรียนวิศวกรรมไฟฟ้าครับ
วันนี้ใส่หมวกมามีเหตุผลอะไรไหม
หัวเกรียนครับ
ไหนถอดถอดหมวกออก แล้วถ้าหัวไม่เกรียนจะเป็นยังไง
หัวไม่เกรียนมีผมครับ
ที่บอกว่าเอ่อกระดิกหูได้ พับหูได้
เอาครับหัวอันนี้ครับนี่ อ่านี่ หูผมกลางด้วย
เห็นบอกกระดิกหูได้ข้างเดียว
อ่าใช่อ่ะสองข้างอ่ะ
เออ
เนี่ย หลังจากออดิชั่นก็รู้สึกโล่งครับ นั่งเครียดมาสองสามวันว่าจะทำได้หรือเปล่าจะทำเต็มที่หรือเปล่าแต่ว่าทำออกไปแล้วมันก็เต็มที่แล้วครับ ไม่เสียดายที่ที่ได้มาในวันนี้ครับ
ความใฝ่ฝันล่ะหลังจบวิศวะไฟฟ้าเราอยากจริงๆเราอยากเป็นอะไร
จริงๆอยากเป็นดาราครับชอบการแสดงเคยไปแคสมาหมดครับแต่ว่าตกรอบแรกตลอดครับไม่ผ่านครับ
อันไหนไหนลองหน้ากล้องหน่อยเป็นสมมุติว่านี่คือแบบเป็นแฟนเราแล้วเขากำลังแบบจะทิ้งเราไปขอร้องเขาหน่อยขอร้องเขาหน่อย
อย่าไปได้ไหมอ่ะเราขาดเธอไม่ได้จริงๆอ่ะไหนบอกว่ารักเรามากไงทำไมถึงทิ้งเราไปอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราไม่มีเธอเราจะอยู่ยังไงอ่ะชีวิตเราจะเป็นยังไงอ่ะเธอเคยคิดบ้างไหมอ่ะ
คัดโอ้โหสุดยอดจริงๆนี่อีกนิดนึงนี่พี่จะตอบตกลงแล้วนะเนี่ย
ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนในชีวิตก็ถ้าเป็นสี่กัปตันก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับให้ร่วมเชียร์ด้วยเพื่อนๆทุกคนเหมือนกันก็ขอให้สู้สู้ไปด้วยกันติดไปด้วยกันนะครับติดยกเว็บเด็กดีแน่นอนครับผม
อ่าโอ้น้องเต้ยนะคะเป็นกำลังใจให้เต้ยด้วยนะคะอ่า